เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับสำหรับประเด็นข้อสงสัยในคลิปนี้นะครับเป็นกรณีข้อสงสัยที่วันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีผู้ที่มีคุณสมบัติและได้ผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางจำนวน เจ็ดสิบ ชั่วโมงที่ได้รับอนุมัติหลักสูตรจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับวันนี้ท้องถิ่นสามารถรับสมัครได้และให้เข้าทำหน้าที่อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นได้เลยหรือไม่และจะต้องเข้ารับการอบรมหลักสูตรที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเป็นผู้จัดอบรมอีกหรือไม่นะครับคำตอบในเรื่องนี้นะครับตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วสี่สองห้าสามลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม เนี่ยกำหนดให้ท้องถิ่นประกาศรับสมัครและคัดเลือกผู้ที่ประสงค์เข้ารับการอบรมโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นดังนั้นเนี่ยท้องถิ่นต้องดำเนินการประกาศรับสมัครและดำเนินการคัดเลือกให้ได้ผู้ที่มีความเหมาะสมและประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วส่งรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมให้แล้วเสร็จนะครับกรณีมีผู้ผ่านการคัดเลือกใดแสดงหลักฐานว่าเป็นผู้ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุชั้นกลางจำนวน เจ็ดสิบ ชั่วโมงที่ได้รับอนุมัติหลักสูตรจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยถ้าท้องถิ่นใดได้ตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันได้ชัดเจนว่าเป็นการอบรมตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วหกสองเก้าศูนย์ลงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกตามความในข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ แปด แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นและเบิกค่าใช้จ่ายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจแจ้งสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดขอไม่ส่งผู้ผ่านการคัดเลือกเนี่ยเข้ารับการอบรมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเนี่ยถ้ามีหลักฐานชัดเจนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าผ่านการอบรมหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงมาแล้วเนี่ยนะครับวันนี้นะครับก็สามารถที่จะแจ้งยืนยันไปยังสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดนะครับไม่ส่งผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยเข้ารับการฝึกอบรมก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ